ฟ้าศิษย์เก่า MBA KKU รุ่น เอ็กซ์ สิบแปด ค่ะ การเรียน MBA ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น เปลี่ยนชีวิตเราไปเลยนะคะ จากพนักงานธรรมดาสู่หัวหน้างานที่มีวิสัยทัศน์ เรียนเสาร์อาทิตย์เหมาะกับคนทำงานมากๆเลยค่ะ
ดรีมนะคะ ศิษย์เก่า MBA KKU รุ่นยัง สิบสาม เรียน MBA ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ทำให้เรามีเพื่อน มีเครือข่ายในการทำงาน และทำธุรกิจ เรียนสนุกและได้ประสบการณ์ มีอาจารย์คอยแนะนำ มาเรียน MBA ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันนะคะ
นี่คือคำยืนยันของศิษย์เก่า MBA KKU สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต วิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คุณวีรชัย ฝ่ายวิชาการ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก แปด ศูนย์ ห้า หรือที่เว็บไซต์ เอ็ม บี เอ ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช